เพื่อให้ไม่พลาดคลิปและสินค้าใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ช่องอุปกรณ์เสริมสายล่ายินดีต้อนรับนะครับ วันนี้นะครับผมจะมานะครับจัดโปรโมชั่นนะครับผมโละล้างสต็อกนะครับผม ในส่วนของแบรนด์นะครับ Marcool Optic นะครับผมจะเป็นในส่วนของรุ่นนะครับผม Marcool นะครับ 4-16x44 SF นะครับผมแล้วก็จะเป็นในส่วนของ Marcool นะครับ 4-16x44 SF FFP นะครับผมมีแบบเส้นเล็งธรรมดานะครับกับเส้นเล็งขยายตามซูมนะครับเส้นเล็ง SFP กับเส้นเล็ง FFP นะครับผม โอเคนะครับผมสินค้านะครับผมค้างสต็อกอยู่ตอนนี้นะครับผมอยู่ รุ่นละ 2 ตัวนะครับผมตอนนี้นะครับผมจะโละล้างสต็อกนะครับจะขายราคาถูกให้นะครับผม หากสินค้านะครับผมล็อตใหม่มานะครับผมก็จะได้ขายราคาเดิมที่แพงนะครับผมเป็นราคาที่แพงกว่าจัดโปรวันนี้นะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมแจ้งรายละเอียดสินค้ากับราคานะครับผมไปพร้อมๆกันเลยนะครับไปชมกันนะครับผมตัวแรกนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของรุ่นนะครับ Marcool นะครับ 4-16x44 SF นะครับผมตัวนี้นะครับ ปรับหลาข้างนะครับผมตัวนี้นะครับผมวิธีการปรับหลาจะเป็นแบบปรับหลาข้างนะครับตัวนี้ปรับบนล่างซ้ายขวาปรับนอก set zero ได้นะครับตัวนี้นะครับ ท่อใหญ่นะครับมองง่ายสบายตานะครับผมท่อ30มิลนะครับหน้าเลนส์44มิลนะครับแถมฝากระดกหัวท้ายนะครับระยะการซูมจะอยู่ที่ 4-16 เท่านะครับก็ระยะการมองเห็นก็จะอยู่ที่10เมตรนะครับผมถึง120เมตรกันเลยทีเดียวนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของเลข serial number ของกล้องนะครับจะเป็นกล้องแท้นะครับผมตัวนี้นะครับผม นี่นะครับด้านหลังปรับสายตาได้นะครับท่านที่มีปัญหาเรื่องสายตานะครับผม โอเคนะครับผม ในส่วนของเบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะครับใครที่เล่น Marcool ก็จะรู้ดีนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเส้นเล็งกันนะครับ นี่นะครับผมสมาชิกทุกท่าน เส้นเล็งลักษณะดังภาพเลยนะครับเส้นเล็งของ Marcool Optic นะครับคมนะครับผมแล้วก็กระจกใสมากนะครับนี่นะครับลักษณะดังภาพเลยนะครับผม นี่นะครับ เบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะครับ รุ่นแรกนะครับผมราคาจะอยู่ที่นะครับ 1,750 บาทรวมจัดส่งฟรีเอาไปเลยนะครับผมเหลือประมาณ2ตัวนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับท่านไหนเห็นก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับผมของแถมก็จะมีคู่มือเอกสารการใช้งานนะครับแล้วก็ผ้าเช็ดเลนส์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นก้านปรับซูมนะครับผมแถมสติกเกอร์นะครับจากทางร้านให้นะครับ1แผ่นครับแล้วก็จะมีระดับน้ำนะครับเอาไว้ตั้งนะครับ ตั้งกล้องนะครับผมโอเคนะครับ แถมให้นะครับครบพร้อมใช้นะครับผมขาจับรางนะครับ สามารถเลือกได้นะครับ มี 11 มิลกับ 20 มิลนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันนะครับผม ตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Marcool นะครับ 4-16x44 SF FFP นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นฮอตยอดนิยมเหมือนกันนะครับผม ตัวนี้แถมฝากระดกหัวท้ายเหมือนกันนะครับผม หน้าเลนส์14 มิลนะครับ ท่อนะครับเป็นท่อ 30 มิลนะครับผม ปรับหลาข้างนะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับ ปรับบนล่างซ้ายขวาแบบปรับนอกนะครับ set zero ได้นะครับ ตัวนี้นะครับผม ระยะซูมนะครับจะอยู่ที่ 4-16 เท่านะครับผม ระยะการมองเห็นก็ 10 เมตรถึง 120 เมตรนะครับ ตัวนี้นะครับผมปรับสายตาได้นะครับผมด้านหลังนะครับ นี่ครับสินค้าเป็นของแท้นะครับ อัดแก๊สไล่อากาศมาเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้กันน้ำได้นะครับผมนี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของเลข serial number ของกล้องนะครับ โอเคนะครับผมแถมผ้าลดแสงให้นะครับผมโอเคนะครับผม ในส่วนของรุ่น FFP ตัวนี้นะครับผมจะมีนะครับนี่นะครับ จะเป็นในส่วนของวงล้อปรับหลาให้นะครับ นี่นะครับ แถมให้ฟรีนะครับ นี่นะครับ ใส่ก็สวยขึ้นแบบนี้นะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเส้นเล็งกันนะครับ ว่าเส้นเล็งแบบขยายตามซูมเป็นยังไงนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ เพื่อนๆอาจจะยังไม่รู้นะครับ ผมว่าเส้นเล็งแบบ FFP นะครับผมขยายตามซูมนะครับ เส้นเล็งเขาจะขยายด้วยนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ นี่นะครับ เส้นเล็งฝังในกระจกนะครับ ตัวนี้นะครับ มีตัวเลขบอกนะครับ นี่นะครับ ลักษณะดังภาพเลยนะครับ แข็งแรงทนทานมากนะครับสำหรับเส้นเล็งนะครับผม โอเคนะครับ เบื้องต้นนะครับ ประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับผม ในส่วนของราคานะครับ ผมจะอยู่ที่นะครับ จากปกติอยู่ที่นะครับ 3,200 ถึง 3,500 บาทนะครับ แต่วันนี้นะครับเหลือเพียง 2 ตัวนะครับผมก็เอาไปเลยนะครับ 2,850 บาทรวมจัดส่งฟรีนะครับผมราคานี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับผมโอเคนะครับของแถมนะครับผมขาจับรางนะครับ แบบ Marcool ของแท้นะครับผม ท่านสามารถเลือกได้นะครับ 11 มิลกับ 20 มิลนะครับเลือกได้ 1 แบบนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับวงล้อปรับหลาแถมให้ฟรีนะครับผม จะมีนะครับผมตัวนี้สามารถ set zero ได้นะครับ จะแถมนะครับผม ตัวขันปรับ set zero นะครับ แล้วก็ตัวก้านปรับซูมนะครับ แถมให้ฟรีนะครับผม แล้วก็ทางร้านนะครับ แถมระดับน้ำให้ฟรีนะครับผม แล้วก็สติกเกอร์นะครับผมจากทางร้านนะครับ คู่มือเอกสารการใช้งานนะครับ ครบพร้อมใช้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม โอเคนะครับผมราคานะครับก็แจ้งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสินค้านะครับมีรับประกัน 30 วันนะครับหากเสียภายใน 30 วันทางร้านเคลมตัวใหม่ให้ทันทีนะครับผมท่านไหนสนใจก็ติดต่อมาที่ ID Line นะครับ @jukppp นะครับผม Line ID @jukppp นะครับผม ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับ ลองทักเข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะครับวันนี้ก็รีวิวนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ